สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขู่สู้คนค่ะมาพอกันที่แล้วจะพี่น้องกับแซบนัวคนทิพย์นะคะ
สวัสดีครับ
เด็กๆอยู่ไหนเอาอาชี
เห็นแต่อาวัน
ไปไหนมาน่ะเห็นแต่อาวัน ตอนนี้มาก็กำลังตัดคลิปที่เราไปโรงพยาบาลอยู่นะคะบนเนี่ยคลิปนี้อาจจะเอาลงก่อนเพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวทิพย์จะเอาไปลงนู่น อาจจะเป็นตอนดึกๆหรือว่ามื้ออื่นเช้าก็ค่อยมาลุ้นกันพี่น้องคะเพราะว่ามื้อนี้ หลังจากที่ไปหาหมอมาแล้วนะคะ วันนี้อย่างที่เราคุยกันกับเด็ก ๆ แล้วก็ครอบครัวว่าจะจัดเลี้ยงปีใหม่จับฉลากนะคะ กับครอบครัวแล้วก็น้องๆที่ทำงานด้วยกันเนี่ยแหละ
ครับผม
ก็อยากให้เขารีแลกซ์พี่น้องคะก็ซ้ำเป็นมื้อกินของเฮาปาร์ตี้ของเฮาเนาะ
ปีใหม่ของเราแล้วกัน
ใช่เพราะว่า ปีใหม่อันของคนอื่นอีหลีนั่นคือวันที่1ที่2
<coughs>
31นั่นแหละ แต่ว่าเราขายของพี่น้องขายของยุ่งยุ่งยุ่งคักอีหลีที่บ่ได้ถ่าย คลิปกลางเว้นสองมื้อมันนั่นคือยุ่งยุ่งคักยุ่งคักยุ่งแน่พี่น้องคะจนไม่มีเวลากินข้าวนะคะ
ครับ อืม
มื้อนี้ก็เลยได้เป็นมื้อดีจะมากันหมดเลยนะคะ ทั้งแม่แล้วก็ดีมากๆเลยปีนี้ได้อยู่กับย่าด้วยนะคะ
อืม
ย่าก็ได้ไปเบิ่งหลานพร้อมนะคะ แล้วก็อยู่กับแม่แล้วก็คุณตา คุณตากับน้ากำลังเดินทางมาพี่น้องคะแล้วก็แม่กับพ่อน้องดอมนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็สิได้เห็นพ่อน้องดอมเต็มๆแล้วพี่น้องคนที่ถามหาเนาะเออคือเพิ่นยุ่งยุ่งเวียกยุ่งงานเพิ่นละพี่น้องคะก็เลยบ่ได้มาแต่ว่าคลิปนี้ก็
เศรษฐีเนาะ
เออเนาะ <laughs> เสียที
เสี่ย
เสียเป็นเสียนั่นแหละ แล้วก็จะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกกันว่าทำอะไรกินบ้าง ว่าเฮาเฮ็ดแบบใดแล้วก็มื้อนี้ก็สิมีแบบว่า จับฉลาก
อืม
จับฉลากนี่คือ500 บาทขึ้นไปห้ามมีเหล้าเบียร์จังซี่นะพี่น้องคะ
ครับผมเข้างานจักบาท
เข้างานตอนแรกบอกว่า300กินนำกันหมดจังซี่นะแต่ว่าก็สิเก็บ200พอและล่ะ เพราะว่าอีหยังว่าติ ค่าเหล้าเบียร์เพราะทิพย์ก็บ่ได้กินน้ำใช่เอามาเออเอามาแชร์ค่ากินอันนี้อะไรกันแบบนี้นะแล้วก็นอกนั้นน่ะ
เอามาแชร์ค่ากิน
ก็จะเป็นของทางร้านให้หมดเลย เพราะว่าก็ค่อนข้างหลายอยู่ค่ะ
อืม ครับ
นั่นแหละ
ไม่ใช่อะไรที่ให้ แชร์กันก็เพราะว่าเราโตๆกันแล้วสอนน้องๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาทำอะไร
อืม ใช่แล้วก็ส่วนกับข้าวอะไรก็ทิพย์เป็นคนออกหมดเลยนั่นแหละค่ะ แล้วก็คือว่าอยู่แหละ ก็ตอนแรกก็คุยกันว่าสิกินแค่กับน้องกันวันนี้ก็เลยเอออะมาเป็นทั้งครอบครัวเลยละกัน
อืม อืม
คนกินก็กินคนบ่กินก็บ่ต้องออกสินะพี่น้องคะก็มาเอิ้นญาติผู้ใหญ่มากินข้าวนำกันซื่อจังซี่
อืมพ่อใหญ่สิบ่ได้เสียหลายกว่าหมู่ติ
พ่อใหญ่กินเหล้าขาวบ่
<chuckles>
<laughs>
ไปๆโอเค
คือน้ำตาเด้อพี่น้องย้านเรามาเห็นครอบครัวย้านมาเห็นหลานย้านเราไห้ ย้านเราแบบว่าคิดพ้อยายจังซี่นะ
อืม บ่พาหมู่ให้ติ
เออเออพาหมู่ไห้ดราม่าอีกซะมื้อนี้เออนั่นแหละเดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกกันว่าเราทำอะไรกันบ้างเนาะ
อืม เดี๋ยวผมเฮ็ดอันนี้แล้วเดี๋ยวผมสิไปตั้งเครื่องเสียงพี่น้อง
อืมโอเค
โอเค เด็กหญิงอะไร
นี่ก็รอ
เด็กหญิงอาชิชื่อว่าอะไร
อันนี้เด็กหญิงอาชีกับเด็กชายอาวันใช่ไหมคะ
เด็กหญิงอาชิชื่อจริงชื่อว่าอะไร
ใช่ไหมคะ
สุรชิ
ซื้อละชีเอียง อันนี้เป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชาย
เออ สุรวรรณ
อ๋อ
สุรชิสุรคิวสุรโคต
ไป แบบพี่เตรียมของอะไรก็เตรียมเลย
โอเค
ค่ะ ไปพี่น้องไปข้างนอกกันคนขายของก็ขายไปค่ะ ขายของไปด้วยจัดงานไปด้วยนะคะนี่ แผนกตำของเราก็ตำทั้งวันทั้งคืนอันนี้โอตานะคะโอตา
สวัสดีครับ
ทำอะไรโอตา
เติมครับ
ฮะเติมอะไรคะ
เติมเบียร์ ตัวเองก็เติมด้วยเติมตู้ด้วยเติมคนด้วย
<laughs> บ่เล่นเลยวะ อ๋อเติมคนด้วยเมายังอ่ะ
ยัง
อ
ก็ซึมั
นสู่เก่าถามไม่ได้เฮ้ยสู่เก่าบ่ทักทายเราเลย
ไหน
สู่เก่าพี่ยุ้ย
ทักทายทักทาย
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยบ่ทักทายเลย
ทักทายถูคนนั่นแหละ
สู่กันสู่ทักทายสู่สุคน
ทักคือเก่านั่นแหละ
หาคือเก่าหันละคือถอดเสมอ เอาแผนกพี่โอ๊ตเราก็นั่งเข้าเตอให้ดีดีพี่น้องขายมื้อเช้าก็ไปตลาดให้ ไปแตะเช้าเลยมื้อเช้าเนี่ย นี่บรรยากาศวันที่3ของ หลังปีใหม่นะคะ ส่วนน้องทิวก็ พี่ทิวกด stop เพลงนะพี่ยัง นี่ก็รอส้มตำให้ไปกด stop เพลงก่อนพี่น้อง ส่วนน้องทิวก็กำลังแต่งร้านเพิ่มเติมนะคะ กับ ตำปลากับไม่ <laughs> สั่งพร้อมได้ให้เจ้าตำ นี่ก็แตกไปหลายหน่วยแล้วพี่น้อง แตกไปเยอะแยะเลยอันนี้เราต้องขยับไปข้างหลังอีกไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดของขวัญกันนะคะของขวัญก็จะตั้งอยู่ตรงนี้เนาะ ของขวัญจะเอามาเอาคือเอามาตั้งตรงนี้อันนี้ลูกค้านะคะนั่งอยู่ ฮะ เราไปดูข้างหลังเอาอีหยังนอกคือกล่องเนี่ยมันมีไฟติดบันไทย พี่ลิซ่าอันนี้กับพี่ตะวันพี่สาวพี่แนนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าโคกอยู่จ้ะพี่น้อง
ข้าโคกจับมาว่างดอกโคกกับสาก เอามื่อนี้เขามีเมนูอย่างแน่คะ
มี หนึ่งไก่จ้าคันเป็นภาษาไทยเนาะ
หนึ่งไก่ก๋วยเตี๋ยวเล็กเนื้ออะ
หนึ่งไก่น้ำข้าวปุ้นแล้วก็เมียงพันป่าจ้ะ
ฮะ ใส่ถุงก๋วยเตี๋ยวเล็กเนื้อใส่ถุงหนึ่งถ้วยอะเฮ็ดไปนำ เตรียมเครื่องไปนำหมุน ร้านกันว่าอันนี้เขาสิเฮ็ดอีหยังก่อนพี่ตะวัน
หนึ่งไก่จ้ะ
หนึ่งไก่อันนี้ไก่สี่ตัว ไก่สี่ตัวไก่บ้านมีแต่อ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ตำเครื่องแล้วเรียบร้อย
เหลืองอ่อนแม่น
ฝีมือพี่ตะวันล้วนๆเลยมื้อนี้บ่ต้องห่วงความแซ่บ
จ้า มากินน้ำกันนะจ้าพี่น้องความเผ็ดก็บ่ต้องบอกถึงจ้า
แซ่บ อืม
โอ้มามีแหละ
โอ้ย
ซองละ98 บาทจ้า
บ่แม่นนะ290บ่แม่นบ่พอใหญ่ๆหั่น ก็ดีหุ่นกับ ขาปลา
พี่น้องปลาตัวใหญ่ๆจ้ะ
น้องลิซ่าก็ล้างถ้วยกับ เพื่อน นั่งให้ดีเด้อหั่นเอาตั้งในแข็งแรงบ่หลายเพิ่นนั่งหั่น <laughs> เซลร้าน เต็มอ่ะคุณย่าก็นั่งพักอยู่นะคะไปโรงพยาบาลมาเพิ่น ไปรุ่นร้านนะเพิ่นเมื่อยเพิ่นเลยนั่งพักผ่อน
โอ้ยจะผู้ใดบ่กินนี่ก็ได้โอ้เอานี้ก่อน
อันนี้เครื่องเคียง เอาเนี้ยพูดได้กิน
โอ้ผู้ใดบ่กินนะ
<laughs> เสียภาพพจน์หมดเลย
เสียภาพพอบ่ได้
พอแล้ว FC เฮามีแต่สายจวดเด้เอาจวดบ่เอายกแก้วโซนนะจวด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 สวัสดีปีใหม่
<laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่สุขุสุคนพุ่นน่ะสิบ่เสียบจังได้ทั้งกินทั้งเมาเนาะใส่ยังแหน่มันก็สิลืมมันก็สิเติมสองรอบไปละ
มาลานวดอยู่
อันนี้เฮ็ดตำน้ำจิ้มแม่นบ่ตำน้ำจิ้มพันผักบ่
จ้า
ผักงามๆ
กำลังอัน ขาปลานิ่นจ้ะ
ปลานิ่นเฮาก็
หนึ่งเอาจ้ะ
นึ่งเอา อันนี้เป็นน้ำจิ้มอิหยังเขาเอิ้นถั่วตัดบ่
น้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ จ้า
อันนี้ น้ำจิ้มถั่วตัด
จิ้มถั่วตัดผักอัน
แซ่บๆตัวนี้เด้อ
แถวบ้านเพิ่นปลูกเอาได้อจ้ะนี่เด้อบ่แม่นผักตลาด ผักบ้านๆเราเอง เพิ่นบ่ค่อยใส่อันนั้นหลายดอกจ้าเพิ่นใส่แต่อัน ปุ๋ยยูเรีย จ้า
16 16 16
พี่ตะวันบ่เห็นโดนสวยบ่พี่น้อง
โอ้ยข่อยสาวน้อย 100 โลได้อจ้า
เอาไปไว้ใช้
สาวน้อย100 โลกูว่า 100เกินแล้วนะ
จ้า
<laughs> บ่แม่น100ต้นนะ100ปลาย
สาวน้อย100 โลพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นหยังล่ะ เบิ่งปลา
ปีใหม่แล้วว่าสิลดหุ่นได้ไหมน้องว่าสิลง
พี่น้องเอ้ย
ปีที่แล้วมันก็วางสีละอ้วน
เจ้าทีหนึ่งบ่นี่เอาไว้ใช้
จ้า
เอาหนึ่ง
เอาก็สิ
หนึ่ง
เอาหนึ่ง
เอาก็จะไว้หนึ่งให้เด้อ
เดี๋ยวได้สิมักจักหน่อย
ใส่จักอันนี้ทั่วตัดนี่
ประมาณ30 บาทจ้ะ
30 บาทอันละ5 บาทก็ใส่เป็น6อันเนาะ
จ้า บ่แม่นดอก
มันรสชาติก็จะออกหวานหวานก็บ่ได้หวานหลายหวานอมเปรี้ยวเพราะว่าเราตัดบักนาวแม่นบ่
จ้า จ้าตัดบักนาวนํ
อมเปรี้ยวแล้วก็ออกนัวๆ
ผู้ใดรักษาข่อยโอ้
ขี่ปลาคอย
เอาตำ
เอาเมื่อแล้วเนี่ย
ตำตำตำ
เดี๋ยวอีกเอาไว้
พี่แนนก็ขายก๋วยเตี๋ยวไปด้วย ส่วนพี่ทิวทวยก็นั่งอยู่ตรงนู้นเอาอยู่ใส่ละน้ำข้าวปุ้นเฮาว่าสิพาพี่น้องเบิ่งน้ำข้าวปุ้นซะ
นี่ใจไม่หมอนี่
อ๋อเปลี่ยนหมอแล้วบ่
เปลี่ยนหมอหมอน่าจะอึดไฟ
อ๋ออยู่นี่มันได้อีกอันนี้พี่น้องน้ำข้าวปุ้น ฝีมือพี่ตะวันพูนอ่ะอู
ไม่จะเสียวกินก็ยิ่งเฮียนมาเทลงมาเนี่ย้หนึ่งไปแล้วต้มไปแล้ว
บ่
แม่
เบิ่งเบิ่งป้าดหอมคัก กินไปแล้วทิพย์มาที่กินไปแล้วถ้วยหนึ่ง
เปิดหม้อขึ้นตำดังห้วยโลด
อันนี้เปลี่ยนหมอเด้อพี่น้องมันทายหมอมันเลยเป็นฟองขึ้นมา สุดยอดเลยค่ะเบิ่งแต่คนเฮ็ดรสน่าสิแซ่บบ่แซ่บสาวน้อยลอยไปเฮ็ด
ถ้าเนี่ยหอนลอยดอก
อ๋อนครลอยบ่
เหลืออีก2 ขีด
ไกลแล้วไกลแล้ว
คือว่าสิลดเอาคือเว้าเกินไว้เอา
อันสิรถนี่ละจ้านี่ละกินปีใหม่อันป้านั่นอีนางทิพย์แล้วเด้อจ้าเด้อสิรถหุ่นแล้ว
ตี
เลี้ยงดีหลายมีแต่พูนอวนพนักงานก็ได้โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งข่อยว่าสั่น
อุ้ย
ไข่คือว่ามันองค์แดง
เบิ่งเนี่ย เบิ่งคุณองุ่น
เออ
ทางไงมาเบิดเดียวนึง
มีแต่ผู้ใหญ่
เอ้ยไปกินไปแดงเจ๊
แล้วผู้ใหญ่ๆ
ๆแซ่บโพดแต่สีกางเกงก็กินขาดแล้วเนาะ
โอ้ยพากิน พากัน
แซ่บบ่
พากันกินดีได้
เออ ไปเข้าเบิ่งบรรยากาศต่อไปลูกค้าสั่งหยังกล่องหนึ่งหั่น
กะเพราหมูสับค่ะ
อ๋อกะเพราหมูสับโอเคเดี๋ยวที่ขอตัวเฮ็ดกะเพราหมูสับอีกก่อนพี่น้องจ้า
กรอบค่ะ
เข้าไปทำการคั่วเครื่อง
คั่ว โอ้ย คั่วเครื่อง
คั่วเครื่อง คั่วเครื่อง โอ้ยมันก็สระอัวควงนะกันเนาะ คั่วเครื่อง
คั่วเครื่องให้หอมก่อน
หนึ่งไก่เนาะเอ้ยบ่แม่นหนึ่งไก่เฮือนหยัง
จ้ะ ย้อยหม้อ
ย้อยไก่ใส่หม้อบ่หมกหม้อถ้าเป็นหน่อไม้ก็สิหมกน่ะเนาะ
แม่ จ้ะ อึบไก่
อ๋ออึบไก่
แต่เฮ้ยดิ
อึบกระเทยเอากระเทยไปอึบ
เป็นตะยาโพด
ตกกำแพงเนี่ยสิ
ไก่สี่ตัวเอ้ย
เดี๋ยวจะเห็นว่ามีดอกอย่างในวัน
อุ้ยสุดยอดเลย
วันบัวหน่อยได้สิอึบอีหลี
สุดยอดเลยอ่ะ แซ่บๆนัวๆ
ด้วยจ้า
ใส่ไปเดี๋ยวเคยหน่อย
แซบนัวคอยนางทิพย์จริงๆ
เดี๋ยว
แต่ว่าอีนางทิพย์บ่ได้เฮ็ดได้พี่น้อง
แต่ว่ากล้วยยังมีเป็นเฮ็ด
ก็ ครัวอีนางทิพย์นี่คืออาศัยคนที่เฮ็ดแซ่บมาอยู่ครัวอีนางทิพย์นะ หลักๆก็เป็นยายตะวันนั่นแหละ ตะกี้มีแต่เราเฮ็ดให้กินเนาะ
สู้มือเลย
ซุมื้อนี้เฮ็ดกินเองบ่เป็นบ่แซ่บกูก็กิน
ว่า
ตะกี้น่ะเปิดร้านเนาะแรงมากอะถือแต่ยังบ่มาให้กันเอามามีอันมื้อนี้เฮ็ดอันนี้อันนี้มื้อนี้เฮ็ดอันนี้ตั้งวงตลอดเลย วันนี้เว้งเลยล่ะวันนี้ หมดสิทธิ์เลย
ตั้งวงนม
ตั้งในส่วนเกี่ยวนม
มื่นตาคนพานก้าวขาลาน
ก็เรา
พอแล้วบ่
ระดับควันไฟ
รู้แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้
ควันไฟเราจะปรุง
ควันไฟ อ๋อเราจะปรุงใช่ไหม
ปรุงแล้วก็ปิดฝาไม่ต้องคนทีนี้
ใส่อะไรบ้างคะนี่
กระเทียมดองค่ะ
น้ำกระเทียมดองกะเอาเนาะ
ค่ะ ค่ะกะเอาไม่มี
กระเทย
สูตรใต้ตัวค่ะ
คือใต้ตัวบ่มี
จ้าสูตรใต้ตัวก็มี
นี่
ซอส
ซอสเขียว
จ้าน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
จ้า
โปรดสั่งเสียก่อนสั่งซื้อ
ใส่อันผงกะหรี่
ซีอิ๊วขาว
กะเลยอันนี้เชฟตะวันมาเอง
จ้า ใส่ทำไมล่ะคะหญิง
อันนี้
อันโอมามิจ้ะ
มันมีความนัวของเฮาล่ะ
จ้ามักน้อยใส่น้อยมักหลายแซ่บหลาย
ถ้าอยากแซ่บหลายๆก็ใส่หลายๆพี่น้อง
ผู้ใดอยากหัวร้อนหัวร้อนก็ใส่ลงไปเบิดกับปู
ใส่หลายๆจ้ะจ้ะ ผลหลาย
ผสมกับเกลือไปน้ำน้ำตาลไปน้ำ
เกลือเล็กน้อย
โอ้แผนกตำปลาตำอยู่บ่เศร้าเลย น้ำตาล
รสดีเฮาผสม
ตามด้วยรสดีนะคะ
ซีบ่พริกมันคือบ่ขึ้น
สีบ่ขึ้นบ่
แม่นบ่พริกแห้งเฮา
แต่มันเผ็ดบ่
ก็สิเผ็ดอยู่บ่ใส่หลายดอกมันสิเผ็ด
เอาคนคนคน
คนจักหน่อยแล้วก็สิปิดฝาใส่น้ำเติมน้ำนิดนึง
อ่ะ ใส่
ใบมะกรูดฉีกจ้ะ
ใบมะกรูดพี่น้อง ใบมะกรูดฉีกห่อเห็ดไว้แล้วล้างไว้แล้ว แล้วก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะน้ำปลาร้าบานๆเท่านี้ละพี่น้อง
มันสิได้นัว ปิดฝา
คนๆแล้วก็ปิดฝาไว้เนาะ
จ้ะ
หม้อบักใหญ่นึง อ้าวปิดฝาไว้แค่นี้พี่น้องแล้วเขามาเปิดเบิ่งจ้ะ
จ้ะ
ห้องก็ใส่เลือดพี่น้องเมื่อกี้ลืมใส่เลือด นี่แต่นี้เขาก็หม้อเดือดแล้วเนาะ
เดือดแล้ว
ตุนไปเรื่อยพี่น้องจ้า
จ้ะ
ฝั่งโน้นเดี๋ยวปี้ก็เตรียมการแล้วนะคะเตรียมการเอาลำโพงมาตั้งอีกรอบสองพี่น้อง เตรียมมันเร่ง
ลำโพงที่เราใช้ก็เป็น JBL Eon 612 นะครับ
ให้ดอนมาแรงมาเด้อ มาแรงมา ฮะข้อแหบกำลังเก็บโอ้ยเป็นตาสะอ่อนเนาะสันเนาะ
โอ้ย มันต้องกินน้ำ
เออ คุณตาน้องหนูลิน อันนี้ก็บ่ว่างยังเทื่อเห็นสากเอื้อยใหญ่ก็ได้ เออ
มาก
โอ้ตาย
มากแล้วล่ะ
อันนี่ก็ อันคุณแม่ลูกสอง ซิงเกิงมัมซิงเกิงซิงเกิง
ซิงเกิลมั่ม
ซิงเกิงมัม ก็เลยจับตาสากบ่ว่าง
ขอบคุณทุกคนนะคะ
จะไปเบิ่งข้างหน้า
ที่ให้เบียร์ผู้สนับสนุนแม่สาว
ผู้ใดให้เบียร์ก็
แจ็คบอกไปก่อน
เออบ่
มาพี่น้องทอดลูกชิ้นได้นี่ให้ลูกค้าพี่น้องมาให้เจ้าของเลยให้ลูกค้า
มีลูกค้านะคะ
ออกแล้วเขาไหม สุดแล้ว
เอาเพิ่นคือบ่มาเอาปิ้งไก่ให้เพิ่นลืมแล้วบ่ฮึ
เรา ไปเจ็บ
เออ
40เอาหนูลินก็เอาโตมานำเนี่ย
นัดเลยกุญแจแล้วมันนัด
เขาอีก
ฮะ มาใส่
โอ้ยเออเอาปลดลงมาเนี่ย แต่ว่าเอื้อยกูอัน บ่แม่นเขาแขวนสูงโพด สิ ขายของไปนำพี่น้องเฮาจัดไปนำขนาดถ้าเอามือสั่งๆบางๆแล้ว เอาบ่หมดจักเทื่อดอกแก้วน่ะ
บ่จ้า
อันนี้ทั่วตัดที่เฮาตำแล้วเรียบร้อยพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ตำ
ตำ
ตำบักพริก พริกกับกระเทียมบ่
รากผักชีกระเทียมนำจ้ะ
โทรศัพท์ไอ้นัดมันบ่ อันนี้แม่ย่าก็เตรียม ของลิซ่าบ่
ซ่าโทรศัพท์หนูลูก
ของพี่นัทเอามารับหน่อย โอ้ย โอ้ยเด็ดยัง เอาวางไว้นี่เลยค่ะ นี่ของขวัญคนแรกของเรานะคะพี่เจี๊ยบ เอ้ยอีหยังวะเป็นอีหยังวะไอ้เจี๊ยบจะใส่รองเท้าแม่ ใส่รองเท้าออกมาเลย แต่ว่าจะเฮ็ดหยังหั่นน่ะ มันตกใจจนนั้นนั่นเลยนั่นน่ะ เออ อีหุ่น
ถ้าไปสู่พวกเบื้องที่
ตกใจจนแตกชั้นเพิง
เราครอบครัวอีนางทิพย์พี่น้องมาอยู่ไกลบันไดพี่น้องก็น้ำมาก่อน หุ่ม ตุ้มหุ่มแต่ว่าหุ่มตุ่มตุ้มหุ่ม <laughs> บอกอยู่เดี๋ยวมือนี่ <laughs> มือนี่คอยคือเราตัวแต่แม่คือจังมันมีอหยังกำกวงอยู่นี่ล่ะ <laughs> บ้านน่ะดูดเด้อยังว่ามาอีกอยู่ติโอ้ยเนาะ ซิมบ่เอาบ้านคอยเอิดกินเลยมันถั่วใหญ่ปะนี่
โอ้ยหาตำไร
อืม
โอ้ยเขาแบบกินจนว่าทันเดียว
บ่แม่นหมูมากกูสิได้ยกแต่เบียร์บ่เนาะ
เป็น แม่
มึงไปหน้ากูบอกว่าแต่โอ๊ยอย่าไปเพราะห้าพวกกูตีมึงมาแต่ ไปพ่อกันอยู่บึงว่า
มาเว้ากวนกันพี่น้องเว้ากวนกัน
แม่มีความหวังเลย หนีเมื่อก่อนหมูนะ
ของขวัญของเราไปเด็กๆเอาไปตั้งไว้ค่ะ
มา ไปตั้งเครื่องยาข้าวท่านมาก
โอ้เยอะแยะเลย
ดึงมาปั๊บปั๊บ
เจ้าเครื่องเสียง อันนี้มันบริษัทเก่าป่ะนี่ว่ากูละนาย
ลิงเจ้าลิงหมอแก้นเจ้าลิง
กูละนายเสียงขวดโคกเลย แต่ละนายเบิ่งพับพี่ดู ใช่
ตามพักตามเนี่ย ครับพี่น่ะ เลี้ยงเฮ้ยอย่ามาเครื่องเถอะไปมันหลุดเครื่องคนละเนี่ย
เออมันเสียบแล้วมันนี่แหละ
เติมผัดเลย
ถ้าภาพดีด้วยนะถ้าภาพดีด้วยเป็นไง
ถ้าเยอะๆรวมกันเป็นกำแพงวัด
มาจะเกี่ยวกัน
แต่ว่าเขียนเลยค่ะนี่ของนี่เอาเขียนตรงนี้เลยค่ะเขียนตรงนี้ได้เลย ของพี่เจี๊ยบ โอ้ขี่ใส่อีดี พี่เจี๊ยบ อันนี้ของแม่พร ไปน้ำกันเมื่อกี้นี่ แม่ทูน
ทูนตัวเดียววะ
ทูนพ่อน้ำคุณโทสระอูแล้วเรือย่อยักษ์
อุ้ย
โอดเด็กชายโอ๊ตจบปไหนคะ เอาไก่กี่ตัว
ต้องว่าจบชั้นไหนครับ
โอ้ชั้นไหน
จบชั้นล่างครับ
เหรอ
ชั้นบนน้ำท่วม
ตายหมดแล้วเพื่อน
ระยะการันนี่
เออ
แม่คอยตอนนี้ใช้สอบปานมาก
กะเพราหมูสับหนึ่งกล่อง นี่กะเพราหมูสับหนึ่งกล่องกันเลยพี่น้อง
ใครไม่ล้างห้อง
ยังเกาะ
คุณสีเหยียบสายผมพี่น้องเก็บสายกันแต่เก้านี่สมัยเมื่อกี้นี่โอ้ยเห็นเครื่องเสียงอยู่ทางกรุงเทพเลยครับ
แล้ว
อากาศเอาไปเลย
ฮะ เหรอ
ลูกค้าหรือแขกโอ้หรือแขกไม่เกียรติ
อ๋อลูกค้า อันนี้น้อง พี่คงคนเลย
เดี๋ยวมาเลี้ยงเจอค่อยสอบปาน
เปล่ามาก
จะเกี่ยวกัน
เออ
จะได้ กินมาท่านมือ
จะเกี่ยวกันหน้าสั่น รับรองได้เสียแน่ล่ะ เอ๊อีแม่เราคือหั่นผักสีม่วงดีแต่ว่าเนาะ ผักเป็นตาเสียบเนาะ ไปเบิ่งหมอเด้อพี่น้องบัดนี้ หมอเสร็จหรือยัง ว้าว เป็นตาแซ่บพี่น้องโอ้ อายมาแล้วพี่น้อง คุณน้ามาแล้ว คุณน้าสองน้ามาแล้วนะคะเชิญข้างในเลยค่ะ เชิญข้างในเลยเก็บเงินค่าเขาเร็ว
ดีใจด้วย
ค่ะ
แต่ว่าเสียใจนะ
ยังคือว่าสัตว์
ดีใจด้วยแต่ว่าเสียใจ
เสียใจเนาะเงือดไหล มื้อนี้ละคอยสิกินมันคักๆนี่ เขียนซื้อไม่ใช่ละอันนั้นน่ะน้าแจ้เขียนเลย น้าแจ้นครวางสิ
นี่น้องริว
เอาน้องริวบ่
น้องริว
ไปเอาสมุดมาเขียนใครจ่ายไม่จ่าย200 200พอนอกนั้นที่ร้านหมดเลย ค่าของงาน200เด้เป็นอเมริกันแช่เด้นี่
นี่แหละว่ามาลงโดดออกรถ เกือบว่าขาดเกือบว่าตัวไหน
แต่พ่อหลานกูลงข่าวเสียดูนะแม่บัดได้มันเป็นเครื่องนวดตัวนี้
เราบอกก่อนนะว่าจะให้
เออ
ไอ้ก็จับนั่นอยู่บอกว่ามีเงินอยู่5 บาท
เอาแม่ ไอ้จับก็ซื้อจับแล้วก็ปล่อย
เจ้าพนักงานบอก
ห่อแล้วเหรอ
ครับ อันนี้
ปาปี มามี ของ My Babe ของ My Babe ของ My Babe อยู่ไหนอ่ะ
อันนี้อยู่ในทอง
อ๋อมีอยู่ในท้องอันนี้จัดไหมจัดของอันนี้หน่อย กล่องเล็กๆ นี่ เลขเยอะแยะเลยนะคะ
ไม่มีไหนไปก่อนหนาแล้วไอ้ซุ่มนี่ไปก่อนหนาแล้ว อยู่ในคลิปกันเลย
นี่ข้างหลังต้อนรับ ญาติมาอีกแล้วนะคะ แล้วพาพี่น้องไปเบิ้งนี่แหละเบิ้งหนาเป็นเปียนดูนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่พ่อน้องดอมนะคะโอ้ยเมื่อวานมันอันยังก่อน รอยซักคือเต็มแท้ย่านเมียว่าสันว่าติซักจังสิ <laughs> อันนี้หนูลินเพิ่งตื่นเหรอคะสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ เอามาหามามีโอเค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  โอ้หามามีค่ะหามามี
ต้องกินขนาดนี้กันครับเนี่ย บอกจานเต๋าเนี่ย
ไปซื้อของเพิ่งมา
ต้องกินขนาดนี้ครับ
<laughs>
ไหวกันไหม
คุยกับเพื่อนเพื่อน
ไหวกันไหม
คุณตาก็มาโอ้ย happy happy พี่น้องเอ้ย เด็กๆอยู่ท้ายรถ
สวัสดีปีใหม่เจ๊
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ้าวผู้ใดขึ้นเนาะนั่งข้างหลังอีพ่อบ่อีพ่อเด้ พี่พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่คือว่ายุ่งกัดลูกกูป้าดผู้ใดเฮ็ดลูกกูเป็นส่งนี้ดอกบัดนี่มาศูนย์แท้เนาะ ไปบ้านย่ายุ่งกัดพี่น้องเอ้ย เฮียเฮีย คุณตาก็มาพี่น้องเห็นคุณตา พอมาพอ อือหือจ้า สวัสดีปีใหม่อีพอ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บตาจุ๊บร้านไปไปไปนั่งข้างใน ค่อยๆย่าง เอาอีพ่อเนี่ยเอาอีพ่อเนี่ย เอ้ยสะอ่อนเนาะเขียนเพิ่นนี่เนาะ <laughs> เอาเบิ่งคักๆพี่น้องเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เด้อนี่เด้อผู้เก่าเด้อพี่น้องผู้เก่าเด้อนี่ <laughs> อันนี้พ่อน้องดอมนะคะพ่อน้องดอม บรรยากาศ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลานิ่นหนึ่งพี่น้องคะพันเมียงป่าของเฮา อู้ หวมเนาะ ไหนของขวัญของใครบ้างเขียนชื่อยังคะ ของพี่ดอมอยู่ไหนของพี่ดอม อันใหญ่เลยเหรอโอ้นี่ของพี่ลิซ่าของพี่ไอรินอยู่ไหนคะ แล้วของน้องคนเล็กอยู่ไหนน้องคนเล็กอ่ะ ไหนอ่ะน้องคนเล็กอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้
น้องคนเล็กก็เล็กกว่าเพื่อนเลยเหรอโอ้ยเนาะ
น้องริว
ของน้องริวด้วยว้าว เยอะแยะเลย ไอรินก็อยากได้ลูกโป่งอ่ะลูก ไอรินอยากได้ลูกโป่ง
ไม่พี่คะพูดว่าหนูได้ไหมหนูสับสน
หา อะไรนะคะ
เขียนกองสลากได้ป่ะเนี่ย สลากกินแบ่ง รัฐบาล
หืม กินได้แบ่งอุ้ยระวังลูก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 
อันดับแรก อันดับแรกต้องสีกก่อนพี่น้อง สีกแน่ว่า
ระวังนะ
ทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่ไง
แค่อะไร
จากสีกไปก่อน
เนียนน้อยนะครับเนี่ย
ลูกหลานหลายหลายพี่น้องเอ้ย
หนูน้อยจะปัญญา
โอ้ยหลวงเนียน
อันดับแรกเขียน ไล่จากข้างนี้ก่อน
เนียนสมปองสุดแล้ว
ลิซ่า
ของพี่ลิซ่าก่อน
ลิซ่าแบ็คพิงค์ไป
ลิซ่า
ลิซ่าซารอน
ลิซ่า
ซารอน
<laughs>
ซาลอนนะครับผม ลิซ่าซาลอน
ใส่กระบอกไว้
ใส่กระบอกนะฮะ กระบอกนี้เอามาจากกุ้งไก่ด้วยนี่
สูงได้ เบอร์ตัวเอง
ลิซ่าเสร็จแล้วฮะ เอ้า
ไฟดับ
อ๋อต่อไปเป็นของ น้องเดีย
ต่อไปน้องเดีย น้องเดีย
น้องเดีย นี่
น้องอะไร
โทรศัพท์ กะทิเขียนให้มันได้ครบนี่เบิดสุอย่างสุแนวพี่น้อง
แมน
ได้ละมามีไปใส่ละเหรอ อันนี้น้ำเดียสูงอันนี้อันเดียวแล้วก็มาเป็นโอ้แม่พร ยายพร
ตัวหน่อยก็เอา
นี่นะ
จริงไง
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่มันจะซอดมันจะเห็น
มันจะซ่อน นี่ยายพร
ค่าเข่าเท่าไหร่
ปึ๊บ แม่พรคือแม่พี่มาร์กไง
โอ้ยอะไรเนี่ยหัวนี่หัวเนี่ย
น้องวิว
เร็ว
นี่น้องวิว
จิตสัมผัส
อันนี้นะครับน้องวิว เป็นไงพี่น้องอ้นหัวดีวะ ขอบคุณพี่น้องผู้ที่เขามาติดตามนี่แหละเป็นบรรยากาศของเราในช่วง ในตอนจัดงาน ปีใหม่ ว่ามันเอาบุญประจำปีก็ได้ก็ว่าได้ครับพี่น้อง มามีนะมาเราน้ำแน่บอกพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามรับชมรับฟังเนาะ
ค่ะ
อันนี้ คลิปนี้เขากะบ่มีหยังมาค่ามาเบิ่งบรรยากาศความหมุนหัวความมวลซืนของเราแสดงความยินดีพอ
ได้มาดูครอบครัวของทิพย์ย้อนหลังนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องยังขอบคุณนะเนาะ
เอาเป็นว่า ขอบคุณไปแล้ว ฮะ
มาเบิ่งบรรยากาศเป็นบ่
ก เบิ่งบรรยากาศบอกเดี๋ยวสิอินเสิร์ตบรรยากาศรอบค่ำๆให้อาจจะบ่ได้ถ่ายเป็น
อ่า จ้ะ อาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอแต่อาจจะเป็นไลฟ์สดก็ได้นะคะแล้วก็ตั้งพี่น้องเบิ่ง
ครับ เป็น อาจจะมี อาจจะนะโอเคนะโอเคเอาสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ